หุ้นไทยเปิดตลาดวันนี้บวกแรง 28.25 จุด รับข่าวดีเงินเฟ้อสหรัฐต่ำกว่าคาด ความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ วันที่ 27 ตุลาคม 2568 ดัชนีปรับขึ้น 28.25 จุด หรือเพิ่มขึ้นราว 2.15% อยู่ที่ระดับ 1,342.16 จุด มูลค่าการซื้อขายรวมกว่า 13,900 ล้านบาท นายวีรวัฒน์วิโรจน์โภคา ผู้อำนวยการวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International เปิดเผยว่าแนวโน้มตลาดวันนี้แกว่ง sideway up รับ sentiment บวกจากต่างประเทศ หลังตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเดือนกันยายน ออกมาต่ำกว่าคาด ทำให้ตลาดคาดว่าเฟดอาจมีโอกาสปรับลดดอกเบี้ยในสัปดาห์นี้ ขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไหวในแดนบวกเช่นกัน ด้านปัจจัยในประเทศ จับตานโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ โดยเฉพาะมาตรการช่วยลดค่าครองชีพ รวมถึงผลประกอบการไตรมาส 3 ของบริษัทจดทะเบียน สำหรับกรอบดัชนีวันนี้ แนวต้านอยู่ที่ 1,320 ถึง 1,325 จุด ส่วนแนวรับที่ 1,295 ถึง 1,300 จุด
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.